สวัสดี ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสุขใจได้ฟังธรรม ในเส้นทางของชีวิตมนุษย์เรา สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องเคยพบ คือวันที่เรารู้สึกว่า คนรอบข้างเริ่มหายไป วันที่เรามีเงิน มีงาน มีตำแหน่ง มีประโยชน์ให้กับใครบางคน คนก็เข้ามาหาเรา โทรหาเรา ยิ้มให้เรา ถามไถ่เราอย่างอบอุ่น แต่เมื่อวันหนึ่ง เงินเริ่มหมด งานเริ่มหาย ประโยชน์ที่เขาเคยได้รับจากเราเริ่มไม่มี คนรู้จักก็เริ่มลดน้อยลงไปเรื่อยๆ บางคนจากไปอย่างเงียบๆ บางคนไม่โทรมาอีกเลย บางคนเจอกันก็ทำเหมือนไม่รู้จัก นี่ไม่ใช่เรื่องแปลก และไม่ใช่ความผิดของใคร แต่มันคือความจริงของโลก พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า โลกนี้ตั้งอยู่บนเหตุและปัจจัย เมื่อเหตุหมด ปัจจัยเปลี่ยน สิ่งที่เคยมีก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไป หลายคนเมื่อเจอเหตุการณ์เช่นนี้ จึงรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกโดดเดี่ยว ถามตัวเองว่า เราทำผิดอะไรหรือเปล่า ทำไมไม่มีใครอยู่ข้างเราเลย แท้จริงแล้ว เราไม่ได้ผิด แต่เราเพียงได้เห็นความจริง ความจริงที่ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเรา จะเข้ามาเพราะตัวตนของเรา บางคนเข้ามาเพราะสิ่งที่เราให้ได้ เมื่อเราไม่มีให้ เขาก็จากไป เหมือนใบไม้ที่ร่วงเมื่อฤดูเปลี่ยน เพราะเหตุนี้เอง หลายคนจึงเลือกที่จะรู้จักคนน้อยๆตั้งแต่แรก ไม่ใช่เพราะเกลียดผู้คน ไม่ใช่เพราะหยิ่ง แต่เพราะเข้าใจชีวิตมากขึ้น รู้จักคนน้อย แต่รู้จักจริง มีไม่มากแต่มีใจ ถ้าวันหนึ่งเราหมดประโยชน์สำหรับเขา เราจะไม่ต้องนั่งถามตัวเองว่า ทำไมคนที่เคยรู้จัก เขาหายไปไหนกันหมด เพราะตั้งแต่แรก เราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะอยู่เพราะผลประโยชน์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความไม่คาดหวังคือเหตุแห่งความไม่ทุกข์ ยิ่งเราคาดหวังมาก ยิ่งเจ็บมาก ยิ่งหวังว่าคนจะรักเราเพราะสิ่งที่เรามี วันหนึ่งเมื่อสิ่งนั้นหายไป ใจก็แตกสลาย แต่ถ้าเราฝึกใจให้เข้าใจว่า ทุกคนมีเหตุของเขา ทุกการจากลามีเหตุของมัน ใจเราจะเบาลง คนที่ยังอยู่กับเราในวันที่เราไม่มีอะไร คือของขวัญของชีวิต ไม่ต้องมีเยอะ แค่หนึ่งคน สองคน หรือแม้แต่ไม่มีใครเลย ถ้าเรายังมีสติ มีปัญญา และมีใจที่ไม่ยึดติด เราก็ไม่เหงา เพราะเราอยู่กับตัวเองได้ พระพุทธเจ้าสอนว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อย่าฝากความสุขไว้กับเงิน อย่าฝากคุณค่าไว้กับสายตาคนอื่น เมื่อเรารู้คุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องให้ใครมายืนยัน ความเหงาจะค่อยๆจางหาย คนจะมากจะน้อยไม่สำคัญ สำคัญที่ใจเราสงบหรือไม่ วันนี้ถ้าใครกำลังรู้สึกว่า คนรอบข้างลดน้อยลง ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่กำลังเติบโต เติบโตจากการยึดติด เติบโตจากความคาดหวัง เติบโตจากการมองโลกตามความจริง ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย รู้จักคนน้อยลง แต่รักตัวเองมากขึ้น เมื่อใจไม่ยึด โลกก็ไม่ทำร้ายเรา ขออำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุ้มครองให้ทุกท่าน มีสติ มีปัญญา และมีความสงบในหัวใจ สาธุ สาธุ สาธุ